ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tales from the Borderlands ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เราค้างกันไว้ที่กลุ่มของลิสเดินทางออกจากแพนโดล่ามาถึงเฮลิออสได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของสกูตเตอร์หนึ่งในคนที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยรู้จักลิสเลยแอบเข้าไปในห้องทำงานของแจ็คโดยมีฟิโอนากับกอทิสช่วย แต่เขาก็ถูกแจ็คหลอกให้เสียบสายเข้าไปที่ขมับทำให้แจ็คออกจากร่างของลิสมาอยู่ในระบบของฮีลิออสแทน และซาชาก็ถูกเวสจับไว้ได้ทำให้ซาชา ฟิโอนาและกอทิสถูกจับกันหมด แต่พวกเธอก็ขัดขืนการจับกุมมาได้ ด้านแจ็คก็ตั้งใจจะเอาโครงหุ่นยนต์ที่นากายาม่าสร้างไว้ใส่เข้าไปในร่างของลิสเพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นร่างใหม่ของแจ็ค แต่ลิสก็หนีออกมาได้พร้อมอุปกรณ์อัปเกรดของกอทิส แจ็คเลยสั่งปิดประตูทั้งหมดของเฮลิออสเพื่อขังเขา ลิสเลยตัดสินใจโยนชิ้นส่วนอัปเกรดให้ฟิโอนาก่อนที่จะต้องแยกย้ายกันไปคนละทาง และนัดเจอกันใหม่ที่ท่าจอดยาน ระหว่างทางแจ็คก็สั่งให้พนักงานไฮพีเรียนทุกคนตามหาตัวลิสและมาให้ข้อเสนอฟิโอนาว่าถ้าเธอยอมส่งตัวลิสให้เขาจะไม่ฆ่าพวกเธอ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ แจ็คเลยส่งทหารมาฆ่า แต่ออกัสก็มาช่วยไว้และพากันหนีไปที่ท่าจอดยานด้วยกัน ด้านลิสก็มาถึงแกนกลางของเฮลิออส ตั้งใจจะแฮกระบบเพื่อเปิดประตูทั้งหมดที่ปิดอยู่ แต่แจ็คก็มาขวางทางนี้ด้วยเหมือนกัน ลิสเลยจำเป็นต้องทำลายแกนกลางแทน ทำให้เฮลิออสเสียการทรงตัว และเริ่มถูกดึงลงไปในชั้นบรรยากาศของแพนโดล่า ระบบเลยประกาศให้ทุกคนอพยพ ฟินส์กับโครเกอร์เลยชิงตัวกอทิสและชิ้นส่วนอัปเกรดหนีไป ตั้งใจจะปล่อยให้ฟิโอนากับซาชาตายบนเฮลิออส แต่พวกเธอก็ขัดขืน และออกัสก็เลือกที่จะช่วยพวกเธอด้วย เขาเลยโดนยิงจนบาดเจ็บ ซึ่งก็จบที่ฟินส์ขึ้นยานหนีไปได้พร้อมกับกอทิสและซาชาที่แอบขึ้นยานไปก่อน ฟิโอนาเลยตรงไปที่กระสวยลี้ภัย แต่โหลดเดอร์บอทไม่ยอมไปด้วย และขอให้เธอปกป้องกอทิส ส่วนเขาจะไปช่วยลิสต่อ หลังจากนั้นโหลดเดอร์บอทก็มาหาลิสตามตำแหน่งที่เขาติดต่อเข้ามา และต่อสู้กับโครเกอร์ที่หากระสวยหนีอยู่เหมือนกัน โดยที่มีแจ็คขวางทางทั้งสองฝั่งเอาไว้ โหลดเดอร์บอทเลยเอาตัวเองบังและส่งลิสเข้ากระสวยไป ส่วนตัวโหลดเดอร์บอทเองก็ยอมเสียสละเพื่อให้ลิสรอดไปได้ ขณะที่เฮลิออสแตกเป็นเสี่ยงๆและตกลงไปที่ดาวแพนโดล่าเช่นกัน รู้ตัวขึ้นมาอีกทีกระสวยของลิสก็ตกอยู่ท่ามกลางซากของเฮลิออสและได้เจอกับแจ็คอีกครั้ง ซึ่งแจ็คตอนนี้กลายเป็นแค่โปรแกรมที่มีความคิดความรู้สึก แต่ติดอยู่ในซากสถานีพังๆที่ทำอะไรไม่ได้ เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเขามีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่าเหมือนกัน แจ็คเลยตัดพ้อถึงชีวิตที่ผ่านมาว่าตัวเขาถูกทรยศมาตลอด แต่ทั้งหมดนั้นเป็นแค่การพูดให้ลิสตายใจเพื่อกลับเข้าไปในร่างของลิสเท่านั้นเอง
I'll find a different way to do things. I'm not gonna follow into your
No!
You think you can take me out? You little shit! You ready to do this, Rhys? Are you ready to do this?
You are not winning this time!
No. This'll be more of a tie. But it'll be so worth it to watch you die. This, this is what commitment looks like, you little fraud. This is leadership. This is being a goddamn hero. Everything you're not! Congratulations, kiddo. You get to live another day. But what about tomorrow? Or the next day? 'Cause I'm not going anywhere as long as you've got those cybernetics in you. I'll be sitting here waiting for my chance to take you out. We're past playing games, Reese. Oh, all I need is time. One day, when you've forgotten all about me, I'll take over your body and skin you alive with your own two hands. Perhaps while you're sleeping. Getting... Wait, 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 wait. What, what are you doing? What the... Rhys, what the hell are you doing?
Uh...
No, no, please, please, please don't do this. No, Rhys, you, you don't know what it's like. Please. Hey! Hey! I'm, I'm on my knees here! Please don't send me back there! It's not like they say. There's nothing. There's absolutely nothing there. Don't do this.
I win, Jack. It's over.
ด้านฟิโอนาที่ออกมาจากกระสวยก็ติดต่อกับซาชา เธอบอกว่าวาโลลี่เอาชิ้นส่วนสุดท้ายมาอัปเกรดให้กอทิสเพื่อเปิดประตูวอลต์จนเอเลี่ยนยักษ์ที่อยู่ข้างในออกมาได้ ซาชาเลยคิดว่าถ้าพวกเธอสามารถปิดประตูวอลต์ได้ทราเวลเลอร์ที่เป็นเอเลี่ยนประจำวอลต์ก็น่าจะหายไปเช่นกัน แต่กอทิสที่อัปเกรดมาจนถึงร่างสุดท้ายก็ตัวโตเป็นยักษ์ด้วยเหมือนกัน เธอเลยกำลังสู้กับทราเวลเลอร์ ซึ่งวาโลลี่ก็คิดเหมือนซาชา เธอเลยพยายามใช้ปืนบาซูก้าทำลายกอทิสทิ้ง ฟิโอนาเลยเข้าไปขวางเพื่อปกป้อง แต่หลังจากที่วอลเลอรี่ถูกทราเวลเลอร์ฆ่าตาย กอทิสก็ขอให้ฟิโอนาทำลายเธอซะเพื่อปกป้องทุกคน เลยกลายเป็นฟิโอนาที่ใช้ปืนของวอลเลอรี่ยิงใส่กอทิส โดยมีซาชามาช่วยยกปืน ทำให้การตามหาวอลต์ของพวกเขาจบลงโดยความตายของกอทิสนั่นเอง ซึ่งก็คือตอนจบของเรื่องที่ฟิโอนาเล่าให้ชายแปลกหน้าฟัง ส่วนลิสที่เอาชนะแจ็คได้ก็เอาเอกสารของแอตลาสออกมาจากห้องทำงานของแจ็คและกลับไปที่ฐานของแอตลาสอีกครั้ง เขาเริ่มสร้างแอตลาสขึ้นมาใหม่และสร้างอะไหล่ให้ตัวเองจนมีร่างกายอย่างที่เห็น แต่คุยๆกันอยู่โครเกอร์ก็พาโจรคนหนึ่งมาส่งตามที่ชายแปลกหน้าว่าจ้าง เพื่อแลกกับฟิโอนาและลิสที่เขาจับมา แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะฆ่าฟิโอนาชายแปลกหน้าก็ฆ่าโครเกอร์ทิ้ง แต่โจรที่ถูกจับตัวมากลับมีแผนซ้อนแผน เขามาพร้อมพลแม่นปืนปลอมๆที่ดักรออยู่ทำให้ชายแปลกหน้าต้องยอมทิ้งปืนและเป็นฝ่ายถูกจับซะแทน กลายเป็นว่าตัวจริงของโจรคนนั้นก็คือวานที่หายไปตั้งแต่ถูกวอลเลอรี่โจมตีนั่นเอง หลังจากนั้นวานก็พาฟิโอนากับลิสและชายแปลกหน้ากลับไปที่ฐานของเขาที่สร้างจากซากของเฮลิออส วานเล่าว่าหลังจากถูกวอลเลอรี่ทำร้ายปางตาย แคสเซียสก็ช่วยชีวิตเขาไว้เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เขาหายดี วานก็ตั้งใจจะช่วยทุกคนจากวอลเลอรี่ แต่พวกเขาดันขึ้นจรวดไปเฮลิออสซะก่อน แต่พอเฮลิออสตก วานก็ออกตามหาเพื่อนๆอีกครั้ง แม้จะไม่รู้ว่าพวกเขาตายไปแล้วหรือยังก็ตาม ขณะเดียวกัน วานที่มีประสบการณ์เอาชีวิตรอดบนแพนโดล่าที่สุด ก็กลายเป็นผู้นำของกลุ่ม Children of Helios ที่เป็นการนำผู้รอดชีวิตของไฮพีเรียนมารวมกัน หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกคนก็รู้แล้วว่าแฮนซัมแจ็คเป็นจอมวายร้ายทำให้ลิสกลายเป็นวีรบุรุษที่กลุ่ม Children of Helios ต้องโค้งคำนับให้ แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะยังไม่มีใครรู้เจตนาที่แท้จริงของชายแปลกหน้า ว่าทำไมเขาถึงลักพาตัวลิสกับฟิโอนาและเขาออกตามหาชิ้นส่วนของกอทิสทำไม กลายเป็นว่าตัวจริงของชายแปลกหน้าคนนี้ก็คือโหลดเดอร์บอทนั่นเอง ในวันที่ Vault ถูกเปิดโหลดเดอร์บอทก็อยู่ที่นั่นด้วย สิ่งเดียวที่เขาขอไว้คือให้ปกป้องกอทิส แต่ฟิโอนากลับฆ่าเธอ โหลดเดอร์บอทเลยกลับเข้าไปที่ซากของฮีลิออส และเอาโครงหุ่นยนต์ต้นแบบของแจ็คมาใช้เพื่อรักษาชีวิต เพราะเขาอยากรู้ความจริงว่าทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ เขาเลยไปจับตัวลิสกับฟิโอนามาเค้นเรื่องที่เกิดขึ้น และเพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งคู่โกหก เขาเลยไม่ยอมบอกว่าตัวจริงของเขาคือโหลดเดอร์บอทนั่นเอง หลังจากทุกคนเข้าใจกันดีแล้วโหลดเดอร์บอทก็บอกแผนขั้นต่อไป คือเขาต้องการประกอบกอทิสขึ้นมาใหม่ เพื่อเปิด Vault อีกครั้ง เพราะตราบใดที่ Vault นี้ยังอยู่ ผู้คนก็จะตามล่ากอทิสไปเรื่อยๆ และครั้งนี้พวกเขาจะอยู่ช่วยกอทิสสู้ด้วย ซึ่งสมาชิกหลักในทีมตอนนี้จะมีอยู่ ห้า คน ก็คือลิส วาน โหลดเดอร์บอท ฟิโอนา และซาชาที่ถึงจะไม่อยู่ตรงนั้นด้วยแต่ก็ยังสบายดี ทำให้พวกเขาต้องหาสมาชิกเพิ่มอีก สาม คน เพราะ Vault Hunter จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทีม สี่ คน ซึ่งเราจะต้องเลือก สาม คนนั้นจากรายชื่อที่โหลดเดอร์บอทเตรียมเอาไว้ คนที่ หนึ่ง คืออาทีนา คนที่ สอง คือซีโร่ คนที่ สาม คือสปริง คนที่ สี่ คือออกัส คนที่ ห้า คือแคชเชียส ซึ่งทั้ง ห้า คนนี้จะมาร่วมทีมทันทีที่เราชวน ส่วน สอง คนสุดท้ายจะซับซ้อนนิดหน่อยครับ คนที่ หก คือฟิลิกซ์ ฟิโอนาจะไปรอเขาที่จุดนัดพบ แต่ฟิลิกซ์จะไม่มา และติดต่อผ่านเครื่องมือสื่อสารที่เขาทิ้งไว้ตรงนั้น เพราะกลัวว่าฟิโอนาจะชิงยิงเขาซะก่อนที่จะได้คุยกัน ฟิลิกซ์บอกว่าเขาเก็บเงิน เก้า ล้านที่ขโมยมาไว้ในตู้นั้น ส่วนอีกหนึ่งล้านเขาเอาไปใช้แล้ว และแกล้งทำเป็นว่ามันถูกระเบิดทั้งหมด เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเงินทั้ง สิบ ล้านถูกทำลายไป และที่ไม่ยอมบอกฟิโอนากับซาชา ก็เพราะเขากลัวว่าพวกเธอจะหลุดปากตอนที่ถูกเข็น เงิน เก้า ล้านนี้ฟิลิกซ์เก็บไว้ให้สองพี่น้อง เพื่อให้พวกเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเป็นโจรเหมือนที่เขาเป็น ทำให้ถ้าเราเลือกฟิลิกซ์เป็นพวก เราจะได้เงิน เก้า ล้านมาแทน แต่ไม่ได้สมาชิก ส่วนสมาชิกคนที่ เจ็ด คือ Vault Hunter ขั้นเทพที่มีประสบการณ์โชกโชน แต่เราจะไม่สามารถเลือกได้เพราะค่าตัวแพงเกินไป เลยมีเงินไม่พอ แต่ถ้าเราเลือกฟิลิกซ์มาก่อน เราจะมีเงินพอ และต้องเลือกคนอื่นมาแทนที่ฟิลิกซ์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Vault Hunter ค่าตัวแพงคนนี้นี่แหละครับ แต่ตัวจริงของเขากลับกลายเป็นแคปแท็บที่จริงๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งการเลือกสมาชิกทั้ง สาม คนจะมีส่วนกับเนื้อเรื่องนิดหน่อย แต่เราจะมาพูดถึงกันทีหลัง หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงท้ายจนถึงฉากจบของเกมที่ผมอยากให้ได้ดูด้วยตัวเองครับ แต่มันค่อนข้างยาว ผมเลยขอยกยอดไปไว้คลิปหน้า เพื่อความครบถ้วนก็แล้วกัน สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ